สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่านรับชมสรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม 2568 ดังนี้ค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีดำเนินจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปี 2568 โดยได้นำหน่วยให้บริการในด้านต่างๆ ไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ให้สามารถเข้าถึงบริการและข้อมูลข่าวสารของภาครัฐ ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ตลอดจนประชาชนได้รับทราบนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย โดยในเดือนสิงหาคม นายอดิศรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้นำหน่วยให้บริการไปยังอำเภอธามกาและอำเภอไทรโยค พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงศ์สุภควานิช นางพันวิภาปิยมปุตระ และนายสิทธิวีวรรณพฤกษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ที่กำกับดูแลอำเภอดังกล่าว หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยมีประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเข้าร่วมรับบริการเป็นจำนวนมาก ที่โรงแรมเฟลิกซ์ริเวอร์แควร์รีสอร์ท อำเภอเมืองกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาไถ่เทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เปิดกิจกรรม Thai Culture Night ในโครงการเยาวชนเชื้อสายไทยคืนถิ่น ประจำปี 2568 ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคม 2568 ณ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนลูกหลานชาวไทยที่ปัจจุบันครอบครัวได้เดินทางไปศึกษาและประกอบอาชีพ และตั้งถิ่นฐานในต่างประเทศได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม สร้างความผูกพันด้านประเพณีวัฒนธรรม และสร้างจิตสำนึกความเป็นไทย ถ่ายทอดความรู้ด้านวัฒนธรรมไทยไปสู่ประเทศที่ตนตั้งถิ่นฐาน จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี และเครือข่ายผู้ประกอบการภายในจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมจัดแคมเปญลดราคาทั่วทั้งกาญจนบุรี ภายใต้กิจกรรม ลดทั้งกาญเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวในช่วงโลซีซั่น โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ร้านค้าท้องถิ่น และห้างสรรพสินค้า โดยเริ่มจัดแคมเปญตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม ถึง 30 กันยายน 2568 อีกทั้งกิจกรรมดังกล่าวยังสอดรับกับการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 ในระหว่างวันที่ 1-9 กันยายน 2568 อีกด้วย ซึ่งภายในงานได้จัดกิจกรรมแถลงข่าว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบหมายให้นายสิทธิวีวรรณพฤกษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำการแถลงข่าว พร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี ประธานหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนผู้ประกอบการภาคเอกชนกลุ่มลงแขกกาญจนบุรีร่วมแถลงข่าว นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเตรียมความพร้อมยกระดับความปลอดภัยด้านคมนาคมรองรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 พร้อมลงพื้นที่และมอบนโยบายเพิ่มมาตรการความปลอดภัยด้านคมนาคมบริเวณเนินช้างล้องรวมไปถึงบริเวณทางหลวงหมายเลข 323 เส้นทางทองผาภูมิสังขบุรีโดยเน้นย้ำรถบรรทุกสินค้าทุกคันต้องตรวจสภาพรถเพื่อลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีให้การต้อนรับพร้อมทั้งลงพื้นที่พร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีเขต 1 เขต 2 และเขต 5 หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรายงานข้อมูลในการเตรียมความพร้อมด้านคมนาคม เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อเป็นการเทิดทูนพระเกียรติและระลึกถึงพระคุณของพระองค์ซึ่งทรงเปรียบเสมือนแม่ของปวงชนชาวไทยจังหวัดกาญจนบุรีนำโดยนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาไทยเทศนายวุฒิพงศ์สุภัควานิชนางพันวิภาปิยามปุตระและนายสิทธิวีวรรณพฤกษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีตลอดจนทุกภาคส่วนในจังหวัดกาญจนบุรีประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมใส่เสื้อโทนสีฟ้าร่วมพิธีที่ศาลา 60 พรรษามหาราช จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 จังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2568 นำโดยนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายประวัติกิจธรรมกุลนิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและนางนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมการแถลงข่าวโดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีตลอดจนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากโดยมีการจัดการแข่งขันช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในระหว่างวันที่ 1-9 กันยายน 2568 ซึ่งจะมีโปรแกรมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานในวันที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาทีมชาติอิรักพบทีมชาติฮ่องกงจากนั้นเวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยเจ้าบ้านพบกับทีมชาติฟิจิและจะมีการจัดแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 7 กันยายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาและ 20 นาฬิกาตามลำดับโดยทุกนัดจะจัดแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือสนามกีบบัวโดยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ทรูวิชั่น และ BG Sport สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 51st King Cup 2025 กาญจนบุรี ซึ่งจะมีการอัปเดตข่าวสารผลการแข่งขันและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง การมอบโล่ผู้สูงอายุ 100 ปี เพื่อยกย่องและเป็นเกียรติแก่บุคคลที่ครบ 100 ปี ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและให้กำลังใจผู้สูงอายุรวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นหลังในการดูแลสุขภาพและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยพิธีดังกล่าวผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบหมายให้นางพันวิภาปิยามปุตระรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบโล่ผู้สูงอายุ 100 ปี พร้อมเข็มที่ระลึกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเงินขวัญถุงจากสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ให้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 100 ปี ที่ตำบลพังตุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบเหตุอัคคีภัย จึงได้มอบหมายให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้แทนเชิญและมอบสิ่งของพระราชทาน ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันมอบสิ่งของพระราชทานประกอบไปด้วย เครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพ เครื่องครัวเครื่องนอน ให้แก่ผู้ประสบภัยบ้านเลขที่ 148 หมู่ 4 ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ที่โรงเรียนธรรมชาติป่าสามอย่างประโยชน์4อย่าง บ้านไล่โว โรงเรียนบ้านกองหมองทะ สาขาบ้านไล่โว ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายวุฒิพงศ์สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดยุววิจัย ป่าสามอย่างประโยชน์4อย่าง รุ่นที่ 4 ประจำปี 2568 โดยมีพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ 908 เป็นประธานในพิธีภายใต้แผนงานของมูลนิธิภูมิบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 22-24 สิงหาคม 2568 โดยมีหน่วยงานราชการมาให้ความรู้ที่หลากหลาย ซึ่งนักเรียนจะได้แนวคิดและร่วมลงมือทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนอีกด้วย นายวิบูลย์สงวนพงศ์ประธานกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงมหาดไทย ติดตามประเด็นการตรวจสอบตามนโยบายสำคัญ การบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายอดิศรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ร่วมให้ข้อมูล โดยการติดตามผลดำเนินงานมีประเด็นการตรวจสอบตามนโยบายสำคัญ การบริหารเชิงพื้นที่แบบบูรณาการในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล การบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ การเพิ่มโอกาสของผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กและเศรษฐกิจรากฐาน รูปแบบการจัดเก็บข้อมูลรายได้สินค้าโอท็อปของจังหวัดกาญจนบุรี รวมไปถึงการบริหารจัดการศูนย์โอท็อปของจังหวัดกาญจนบุรี และเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม นายอดิศรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 27 จังหวัดประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในเดือนกรกฎาคม และเดือนสิงหาคม ประจำปี 2568 โดยมีนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นางพันวิภาปิยปุตระรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ที่วัดวังขนายทายิการาม ตำบลวังขนาย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ขอจบสรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม 2568 แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ